เพื่อนๆรู้จักเมนูนี้กันไหมคะ เมนูนี้มีชื่อว่า แกงหมูชมวงค่ะ สำหรับแกงหมูชมวง จะมีวัตถุดิบหลักก็คือ ใบชะมวงค่ะ ซึ่งเป็นพืชที่พบเห็นได้ทั่วไป พบมากในพื้นที่ของจังหวัดตราดค่ะ
เมนูแกงหมูชมวงซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นของคนในจังหวัดตราด ส่วนใหญ่นิยมประกอบอาหารครั้งละปริมาณมากๆ และใช้วิธีการอุ่นอาหารเพื่อให้รับประทานได้หลายครั้ง แต่ผลเสียของการอุ่นอาหารหลาย ๆ ครั้งจะส่งผลให้คุณค่าทางโภชนาการของอาหารนั้นลดลง และส่งผลเสียต่อผู้บริโภค ทางชุมนุมแปรรูปอาหารของพวกเราจึงได้คิดค้นผลิตภัณฑ์การแปรรูปอาหาร ซึ่งจะช่วยถนอมอาหารเมนูแกงหมูชมวงนี้ให้ได้อยู่นานขึ้น ภายใต้ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า หมูชมวงเส้น จึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์หมูชมวงเส้น โดยพวกเราได้รับการสนับสนุนจากคณะคุณครูและปราชญ์ชาวบ้านในการสอนวิธีการทำแกงหมูชมวง ฉบับพื้นบ้านของคนเมืองตราด ต่อมาพวกเราได้เข้ารับการอบรมกระบวนการในการแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์หมูชมวงเส้น จากกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนบ้านตะปอน้อยจังหวัดจันทบุรีครับ และเข้ารับการอบรมเรื่องการถนอมอาหารและการออกแบบผลิตภัณฑ์จากวิทยากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีครับ
ในกลุ่มชุมนุมแปรรูปอาหารของพวกเราจะแบ่งหน้าที่ดังนี้ ฝ่ายผลิต ฝ่ายจัดจำหน่ายและจัดทำบัญชี ฝ่ายออกแบบบรรจุภัณฑ์และประชาสัมพันธ์
สำหรับขั้นตอนการผลิตหมูชมวงเส้นนะครับ พวกเราเลือกใช้วัตถุดิบที่หาได้ในชุมชนเช่น ใบชะมวง และเครื่องแกงสมุนไพรครับ โดยการนำไปผัดกับเครื่องแกงและน้ำใบชะมวง จากนั้นก็นำไปทอดเข้าเครื่องสลัดน้ำมัน ก็จะได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์หมูชมวงเส้นครับ
สำหรับการจัดจำหน่ายนะคะ จะใช้บรรจุภัณฑ์ขนาด 50 กรัม จำหน่ายในราคา 45 บาทค่ะ
โดยมีต้นทุนการผลิตอยู่ที่ถุงละ 20 บาท จะได้กำไรจากการจำหน่ายทั้งหมด 25 บาท ในส่วนของกำไรจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกจำนวน 15 บาท จะเป็นรายได้ของสมาชิกในชุมนุม และส่วนที่ 2 จำนวน 10 บาท จะนำเข้าชุมนุมเพื่อไปต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์
นอกจากนี้พวกเรายังได้มีโอกาสนำผลิตภัณฑ์ไปส่งมอบให้ตู้ปันสุขของโรงพยาบาลตราด และนำผลิตภัณฑ์ไปจัดแสดงในงานวันตราดรำลึก ซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดตราด สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถอุดหนุนพวกเราได้ผ่านช่องทางการจำหน่ายเพจ Kili School Mates ได้เลยครับ เย้